นี้ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ เขาบอกว่าสตาร์ทไม่ติดเลยครับ เป็นเครื่องนิเวศสี่แปดแปดพัทนะครับผม ก็ผมเช็คเบื้องต้นแล้วก็คือว่า ระบบไฟมีปัญหานะครับ ก็เลยมาเช็คไล่เบิ่งพวกหัวเทียนพวกสายสวิตช์สวิตช์ปิดเปิดอย่างพวกนี้นะครับเนาะ ก็มาเจอสาเหตุตัวนี้ครับนะเนี่ยหัวเทียนเนี่ย หัวเทียนนี่มันไม่สามารถที่จะหมุนแน่นได้ครับ เนี่ยมัน อ่ามันรูดไปเลยครับเนี่ยเห็นป่ะครับเนี่ย ก็คือเกลียวตัวนี้มันเสียครับ นี่ นี่ครับ เกลียวไอ้เกลียวตรงเสือสูบนี่มันเสียแล้วครับ มันรูดหมดแล้วครับ มันมันเกลียวหวานหมดแล้วนะแต่ว่าหัวเทียนนี่ใช้ได้อยู่เนาะ ที่นี่นะครับ วิธีการแก้ไขดัดแปลงนะครับ ผมจะมาฟังนะครับก็มีอยู่หลายวิธี สำหรับการแก้ไขในจุดนี้ ถ้าสมมติว่าเสื้อสูบเรายังใหม่อยู่เนาะแต่เกลียวตัวนี้รูด ก็ เราก็สามารถที่จะตาบเกลียวใหม่ แล้วก็ฝังฝังเกลียวทองเหลืองด้านในครับ ฝังเกลียวทองเหลืองตรงเสื้อสูบตรงนี้เลยครับนี่นะตรงนี้เลยเป็นเกลียวใน ก็ได้คือกันนะครับ หรือว่า ท่านจะ ยอมเสียสละ <laughs> ยอมเสียสละไอเขาเรียกอะไรเขาเรียกว่าอะไร ประมาณว่า เอากาวนี่ครับ เอากาวยึดแน่นมาใส่กับเกลียวหัวเทียนเนี่ยนะเอากาวใส่ตัวนี้นะ อ่า แล้วก็หมุนหมุนเข้าไป หมุนแน่นๆเลยครับ แล้วก็เราก็รอให้กาวมันเซฟตัวก่อนครับ แต่ว่าวิธีนี้ข้อเสียคือมันจะถอดหัวเทียนไม่ได้ ถึงถอดได้มันก็จะ มันก็จะมีมีปัญหานะ วิธีนี้นะครับนะ วิธีนี้เป็นวิธีสุดท้ายแล้วก็คือว่าประมาณว่าโซทิ้งแล้ว ยอมเสียสละชุดเสื้อสูบตัวนี้แล้วนะครับ สมมุติว่า ซึ่งมีปัญหานี่ก็คือ ถอดอาจจะถอดได้หรือว่าถอดไม่ได้นี่ก็ก็คือว่าจะจะทำให้ระบบเกลียวตัวนี้พังไปอะไรประมาณนี้เนาะ ก็คือยอมยอมสละวิธีนี้เนาะ และวิธีที่ดีที่สุดนะครับสำหรับผมนะครับก็คือเปลี่ยนเสื้อสูบใหม่เลยนะ <laughs> ครับ นะแต่ว่าถ้าผมเปลี่ยนเสื้อสูบใหม่ก็เอาแบบที่ผมแนะนำเลยครับ ไปแต่งไปตาเกลียวใหม่นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาไอเอาสว่านอ่าสว่านที่ว่าเขาเขาทำเกลียวนี่ครับแต่งเกลียวตัวนี้ใหม่แล้วก็ฝังเกลียวทองเหลืองใส่เข้าไปตรงรูนี้นะครับ ก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับเนาะ ก็ติประมาณนั้นนะครับ ก็ลองไปคิดดูว่าท่านจะเอาวิธีไหนดีครับ จะยอมสละเสื้อสูบด้วยจะยอมสละเสื้อสูบด้วยการทากาวยึดแน่นแบบว่าไม่สามารถถอดได้เลยเนี่ย หรือว่าท่านจะ ตาเกลียวใหม่แล้วก็ฝังเกลียวทองเหลืองตรงนี้ใหม่ หรือว่าวิธีที่ดีที่สุดสำหรับผมที่ผมทำคือผมจะเปลี่ยนชุดเสื้อสูบใหม่เลย ก็ได้เหมือนกันครับ ก็ลองดูว่าท่านจะเอาวิธีไหนเนาะ สำหรับ เครื่องตัวนี้ก็ยังมันมันมันแรงได้อยู่นะลูกค้าเขามาซ่อมเนี่ย เขาบอกว่าสตาร์ทติด นะครับ สตาร์ทติด ผมก็เลยทำการลองสตาร์ทดูครับ ก็เร่งไปสักพักมันก็ กระเด็นออกกระเด็นออกครับหัวเทียมกระเด็นออกครับก็มันแรงดีอยู่ครับ แต่ว่าเกลียวตัวนี้มันมันเสียเนาะครับผมอ่ะโอเค ประมาณนี้คลิปนี้ครับ ก็ลองมือว่า สิเอาวิธีใดดีนะครับ แต่ว่าถ้าเอาตัวใหม่เลยกับบ่แพงครับนะ เนี่ยถ้าสมมติว่าเจ้าไป อ่าไปให้โรงกลึงเฮ็ดนะ ไปเฮ็ดเฮ็ดเกลียวใหม่นี่ก็ราคาเนี่ยที่ว่าผมเคยเฮ็ดอยู่นี่ก็ ประมาณสองร้อยหรือว่าสามร้อยบาท ซื้อชุดเสื้อสูบใหม่ก็บ่แพงครับ ประมาณ สี่ร้อยกว่าบาทนะครับนี่นะ เนี่ยชุดเสื้อสูบของนิเวเนี่ย มันสี่ร้อยกว่าบาท เพิ่มเงินอีกนิดเดียวก็ได้เป็นก็ได้เสื้อสูบใหม่แล้วนะครับ ก็ลองมือว่าเสียแบบใดดีเนาะครับผมลองลองมือครับอ่า